มาแล้วฮัก ไหน นายให้เราทำอะไรอะ อยู่ไหนอะ อยู่นู่น เราต้องไปหาตรงนี้ อ่ะ มาร์กไว้ละ ก็อยู่ประมาณร้อยกว่าเมตรนะฮะ เฮ้ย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  อย่ามา ถ้ามานี่โดนเต็มหน้าเลยนะ สไนแรงนะเนี่ยอันเนี้ย แรงตั้งแต่ภาคไหนอะ ภาคสาม เออ แล้วปืนเราอยู่ไหนอะ เออ อยู่นี่ <laughs> นึกว่าปืนหาย ฮักไปทำอะไรข้างบนวะเนี่ย เราจะขึ้นยังไงเนี่ย ลำบากเราอีก ลำบากให้เราขึ้นอีก เดี๋ยวเถอะฮัก แล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ย อยู่นี่ อ่ะ มาแล้ว อีกห้าสิบเมตร เอา เอาไม่ได้อีก เออ ถ้ามันมีคาร์บใช่ไหม มันมีคาร์บยาไหม โปรเซส มันไม่น่ามีคาร์บยานะเนี่ย แล้วยามันคราฟยังไงวะ หรือว่ามันต้อง เออ ช่างมัน ไปนะ <laughs> ไม่อยู่ก็ได้ ไม่คิดก็ได้อะ มาภารกิจแล้ว อ้าว ฮักหาย เออ นี่ใช่ เอเจ
Yeah?
ไหม ใช่ เก ลเออฮัก
Herc, it's me. What do you want?
นี่ฉันเอง มีอะไรอ่ะ คือฉันต้องการรูปปั้นลิงเพิ่มน่ะ ฉันเลยออกไปตามหา แต่นายรู้อะไรไหม คือฉัน เออ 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 พวกทหารจับฉันได้ แล้วโทรมาได้ไงอ่ะ
How are you calling?
ใช่ ฉันอัปเกรด อ่า พวกเรดิโอน่ะ เออ เหมือนกับ อ่า เรดิโอของลิงไง มันใช้เรดิโอแบบไหนวะเนี่ย เฮ้ย พวกมันเจอฉันแล้ว <laughs> อะไรเนี่ยฮะ ไปโดนให้มันจับได้ไงวะเนี่ย ไปทำยังไงให้มันจับได้เนี่ย แม่ เราต้องวิ่งไปนู่นอีก รถก็ไม่มี ให้รถสักคันหน่อยก็ยังดีนะ ไปโดนจับได้จังไหนนี้ และที่แปลกใจกว่านั้นก็คือ มันโทรมาได้ <laughs> โอ้ย แปลกคนเหลือเกิน แล้วมันไม่มีรถให้เลยเหรอแถวนี้ เฮ้ย นี่ไง มาพอดีเลย ตั้งยังไง อืม กวาดพอดี ขอบคุณสำหรับของ เอาเอาเอา เอา ยังไม่ตาย เก็บมา เก็บมา โอเค ไป อือ ขี่มานี่ เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะ ตามทางเลย ต้องไปช่วยฮักแน่นอน อืม อยู่ขวาเหรอ โอ้ย โอ้ย อ่ะ เพิ่งได้รถมาต้องให้ขี่มานี่ ขี่มาใกล้ๆแล้วนะ ต้องมานี่ใช่ไหม อ่ะ มาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวนะ ต้องไปตามหาฮักแล้ว โอ้ย ทาง <laughs> ไม่มีทางขึ้นง่ายๆเลยหรือไงวะเนี่ย อ่ะมาแล้วฮะ ขึ้นมาข้างบนแล้วอย่าบอกนะว่าอยู่ข้างล่าง อย่าบอกนะว่าอยู่ข้างล่าง โอ้โห ดีนะมีสไน มีสไนนี่ช่วยได้เยอะเลยนะ เราจะจัดการแบบง่ายๆเรียบๆโดยการใช้สไนสอยให้หมดเลย นั่นไงฮักใช่ไหม ใช่ฮักไหม เออน่าจะใช่ แล้วมันโผล่มาได้ไงวะนะ โคตรแปลกใจแล้วมันโผล่มายังไง ตรงนู้นไม่มีใครเห็นก็ไปก่อนหนึ่งตัว งงเด้งงเด้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เราต้องปล่อยฮักนะฮะเราจะจัดการกับมันยังไงดี ขว้างไปถึงไหม มันจะถึงไหมเนี่ย ถึงอยู่ เยี่ยมไปเลย เอาตัวนี้ก่อนตัวนี้ไปก่อน ตามด้วย headshot หัวหลุดปืนนี่กระเด็นมันนี่ไง ขาดอีกตัวหนึ่งมันโยนไม่ถึงอ่ะ มันถึงแค่ตรงเนี้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย อ่ะหมดแล้วนะ โอเค มาแล้วฮะ เป็นไงบ้าง นอนสบายดีไหมอยู่นี่ แม่ไปโดนจับได้ไงเนี่ย อ่ะ เก็บแป๊บเก็บของก่อน โอเค มาแล้วฮะ เป็นจังได เราจะต้อง อืม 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 เดี๋ยวนะทำไงวะนี่ ระเบิดเหรอ ขึ้นมาข้างบนอ๋อ ยิงไหม เออนี่ไง เฮ้ยอะไร เอ้ายังยังอยู่อีกเหรอ นึกว่าหมดแล้ว ขาดหนึ่งตัว นี่ไงนี่ไง ไม่ตายอีก เออตายแล้ว อ่ะ ไหนมีอะไรบ้างมาคุยหน่อยดิ นี่นายจะช่วยสัตว์ทั้งหมดเลยเหรอ เอาพูดตัดคำอีกอะไร มาคุยสิ ออกมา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  ออกมา อ่ะ โจมตีมันเลยเพื่อนโยนโยนขี้หรืออะไรก็ได้อ่ะคุย คุย เอาอะไรอีก มันมาอีกยังไม่ได้คุยมันจะมาอีกแล้วต้องปกป้องฮักอีก โอ้โห <laughs> ยังแทบแบบยังไม่ได้คุยอ่ะ มาดิ มาเตรียมรอแล้ว มา น่าจะมาจากฝั่งนู้นนั่นไง เอามานี่เลยเสียงอะไรมานี่ จากไหน ไม่ไง บง แล้วก็บง ไปแล้วหนึ่งบง บง บง อ่ะหมดยัง จะ easy เกินไปหรือเปล่า โอ้โหจบแล้วโอ้โหโคตรง่าย อ่า ไอ้นายกับฉันจะไปขับจัมโบ บ่นอะไรวะเนี่ยจัมโบอะไร เราเราจะไม่คุยเรื่องจัมโบตอนนี้ ฉันหวังว่าเขาจะอยู่ตรงนั้นนะอะไร ไม่มีอะไรตามฉันมา เดี๋ยวฉันจะขับแล้วนายยิงนะ เข้าใจไหม คือว่านายเป็นสุภาพบุรุษหรือเปล่า แล้วนายจะเชื่อฉันขึ้นไปไหมเนี่ยเร็วเข้า เดี๋ยวนะ เออนายรู้อะไรไหมมันพอแล้วแหละไม่ต้องมาจับท้อง โอเคก็ได้ อ่า ยังไงก็ได้ไอ้ช้างนี้มันน่าจะนั่งได้สองคนอยู่แล้ว โอ้ยบ่นอะไรของนายวะเนี่ย เพนิส พูดแปลกๆแล้วเนี่ยฉันจะไม่คุจะไม่พูดเรื่องเพนิสเข้าใจไหมหุบปากไปเลยเออขอโทษด้วยถ้าไม่มีปัญหาอะไรนะ เฮ้ยหุบปากไป ไอ้ยังไง ไอ้ยังไง โอ้ย โอ้ย อะไรใครใครอยู่นี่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  อืมอืม พูดต่อไป ที่มันออกมาทั้งหมดคือมันผิดมากเลยนายรู้ใช่ไหมโอ้โห โอ้โห โอ้โห นี่ไงระเบิดไปเลย โอ้เยี่ยมไปเลยเพื่อน งั้นเหรอเยี่ยมก็ดีไปเลย วิ่งมาวิ่งมา อะไรอยู่ข้างหน้า ไม่ต้อง ไม่ต้องคิดจะขี่ตามมาเลยนี่เราจะไปไหนเนี่ย เฮ้ยนายเดาเหรอ เดี๋ยว เดาทางไปได้ไงวะเนี่ย ขับ นี่ไงชนไปเลย เราต้องหนีนะฮะ มันยังมีศัตรูอีกนะเพื่อน เออ เออเออ เออชนไปเลยเจ้าช้างนี่ไง มาดิ ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง ตายเรียบร้อยสวยเยี่ยม วิ่งต่อแล้ว อยู่นี่อยู่นี่ นี่ไง นี่นี่ไง ดับเครื่องชน ดับเครื่องชน อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย นี่ไงเออขอบคุณมากให้กระสุนด้วย ทำตัวมีประโยชน์มากฮัก ฮักนายทำตัวมีประโยชน์มาก เอากระสุนมาให้อีกนะ นี่ไงนี่ไงเออเออ ดับเครื่องชนนี่ไง ไปอยู่ ดับเครื่องชนมันอยู่ข้างหน้าอีก มาดินี่ไง ออกไปนี่ไงออกไปให้หมด มาวิ่งไปต่อ รีโหลดรอด้วย มีกระสุนให้อีกไหมเนี่ยฮัก อะไร เฮ้ยเฮ้ยมันยิงปืนครกมาออกไปให้หมด ยังไม่ตายอีกยังไม่ตายอีก จะหนีไปไหนอะ เอา เอาอยู่นี่เอาเอาเอากระสุนมากระสุนมา นี่เราจะไปไหนน่ะ อะไรเราต้องเข้าถ้ำเหรอ โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็น โอ้ยหลบกระสุนเออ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 ก็จะตาย อะไร โอ้โอ้ โอ้ โอ้ไอเบิ้มอีก เอาดิ เอาดิดับเครื่องชน ไอ้ไง ปิว ฉีดไปเลย โอ้โหดับเครื่องชนไอ้ไงดับเครื่องชน เออมันยิงปืนคกมันยิงปืนคกมา ไอ้ไง ไอ้ไง อะไร อะไร เราต้องมานี่อ่ะ ในที่สุดก็ถึงที่แล้วเฮ้ยโอ้ย โอ้ยหลังฉันโอ้ย เออนายก็ยังมีชีวิตนี่แล้วแล้วนายรู้ได้ไงนายเป็นด็อกเตอร์เหรอ ฮะ บอกฉันหน่อยสิ นี่ถ้านายโดดลงมาจากช้างเนี่ยแล้วก้นของนายลงข้างล่างเนี่ยนายจะเจ็บหรือเปล่า โอ้ยเจ็บโอ้ยฉันต้องเดินอีกแล้วเนี่ยมันแย่มากมันมันแย่จริง โอ้ยเออตอนนี้รู้สึกดีแล้วเออ เออใช่เออฉันรู้สึกดีนะไม่เออฉันไม่เป็นไรนะ เออใช่ฉันโอเคขึ้นแล้ว โอ้ยเราต้องช่วยอีกใช่ไหมเนี่ย ได้เลยทางนี้ เราต้องฆ่าพวกมันให้หมดใช่ไหม ได้เลย นี่ไงมาแล้ว โผล่ไม่โดนอีกโผล่ โผล่ ดับเครื่องชน ดับเครื่องชนอืมจับฟาดจับโยนด้วย โอ้เยี่ยมไปเลยเจ้าช้าง มีอีกไหม กระสุนจะหมดแล้วเนี่ย เหลืออะไรมั่งวะเนี่ย เดี๋ยว sniper นี่ไง sniper ไอ้ยังไง อืม ชนให้หมด no scope ไอ้ยังไงฉึกฉัก ไอ้ยังไงมีแรดมาช่วย เยี่ยมมาก เยี่ยมมากเจ้าแรด มีอีกไหม อยู่นู่นชนชนมันชนมัน ไม่ชนอีกชนมันเออเออเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมไปเลย โอ้ โอ้ โอ้มีช่วยมีตัวช่วย โอ้โห เฮ้ยอืม นั่นยังไง อะไร อะไรโอ้โหโอ้โห โอ้โห เอา เอ็ม วี พี ไปเลยไหม เอา เอ็ม วี พี ไปเลยไหม ถ้าจะขนาดนี้ ไม่ได้ทำอะไรเลยอะ นี่ไง น่าจะหมดแล้วนะ โอเคลงไปเลย อ่ะเก็บกระสุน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 เยี่ยม ได้มาเจ็ดสิบห้านัด อ่ะเป็นไงฮักทำอะไรอยู่นี่ อ่ามาหลบ มันหลบอยู่นี่นี่เอง เฮ้ย นายต้องการความเกรงใจกับไอ้ซอสแมนนั่นไหม เพราะว่าฉันเพิ่งเตะมันไปนะ นั่นมันแบบ อ่า เท่มากเลย เออ นี่นายว่าเรื่องลิงใช่ไหม เออ นายรู้อะไรไหม ไอ้ฉันน่ะล้ำหน้ากว่าช้างพวกนี้ แต่ฉันก็ยังเป็นลิงอยู่ พวกเขาต้องการความรักที่อ่อนโยนกว่านี้ ลิงน่ะมันมีวิวัฒนาการใช่ไหม คือทำไมพวกเขาไม่ไม่สร้างดาวเคราะห์แทนน่ะ อะไรวะเนี่ย เพราะงั้นเราจะไปหาไอ้รูปปั้นลิงนั้นอันสุดท้าย ได้เลยไม่มีปัญหา โอเคเพื่อนไม่มีปัญหา ใช่ใช่ ฉันรู้นะว่านายอยู่ข้างฉัน ใช่เลยเพื่อน <laughs> อ่ะโอเค น่าจะจบแล้วนะ ใช่ไหม เออ เรียบร้อย Call of the Wild นะฮะ Mission Complete อ่า ทำอะไรกันเนี่ย ทำอะไรกันสองคนเนี่ย อ่า เรียบร้อยได้ skill point มาสอง มีอะไรให้อัพไหม ไม่มี น่าจะต้องทำแต่ภารกิจหลักมั้งเนี่ย ตรงนี้มายึดเสาก่อน เอ๊ะ ถ้าเรามากวาดตรงนี้ให้เรียบแล้วไปหามีตา โอเค เอางี้เลย รถตรงนี้ก็จะพังอีก เฮ้ยอย่านะ ช้างเราขอยืมขี่นายหน่อย อ่า เดี๋ยวนะ มันมีรถดีๆอยู่นี่ เอารถดีๆไปดีกว่า เอารถดีๆไปดีกว่า รถอยู่นี่ ไป ขับไปยาวๆนะ อีกประมาณกี่เมตรวะ อีกห้าร้อยกว่าเมตรได้อยู่ เออ เออ อยู่นี่ใช่ไหม เฮ้ย เดี๋ยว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 ขี่ไปตรงนี้ก็ได้ แหมเกือบขี่ลงไปแล้ว เกือบได้ตายอยู่ข้างล่างไปแล้วไหมล่ะ มานี่เลย มาแล้วมาแล้ว โอ้โหทักทายหน่อย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ทักทายทักทาย มาแล้วมาแล้ว อื้อไปไงของฝาก มันอยู่ตรงนู้นน่ะ มันอยู่ตรงนู้นน่ะ กระสุนหมดลืม สู้กันนะ เราขอเข้าไปข้างในแล้ว ไปไม่ได้อีกทางมันบัง ถอยหลัง โอเค อ่ะ ไป ขึ้นข้างบนมานี่ แล้วก็โดดมานี่ โดดมานี่ อ่ะ แล้วก็ออกมานี่ ใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ เดี๋ยวทางไหนวะเนี่ย มานี่เหรอ เดี๋ยว ขึ้นแล้วไปทางไหนอ๋อตี ตี ออกมาข้างนอก ไม่ไง ทำอะไรกันวะเนี่ย ขึ้นมา โอเค ฟันให้หมด ข้ามมานี่ โดดมานี่ อ่ แล้วก็ขึ้นมานี่ มานี่ แล้วก็มานี่ โดดมานี่ ไม่ได้โดด วิ่งมา แล้วก็โดดเหมือนเดิม โอเค เราขึ้นมานี่ เตะกล่องไม่เตะ ใช้มีดฟันด้วย ก็มาดี จะเตะแต่ใช้มีดฟัน อ่ะ น่าจะถึงแล้วมั้ง ถึงแล้ว โอเค เก็บ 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 โอเค ปิดเครื่องเลย ทุบทิ้ง ดึงออกมา นั่นแหละ เก้าที่แล้ว เยี่ยมไปเลย เรียบร้อย ได้อะไรมาฟรีมั่ง ได้ลูกซองแฝดเหรอ มันเรียกลูกซองแฝดใช่ไหม อืม ยึดตรงนี้เรียบร้อย ต่อไปก็เป็นฐานตรงนี้ โอ้ ยึดไปทีละนิดทีละน้อย แม่ ได้มาสาม แต่ก็อัพอะไรไม่ได้อยู่ดี <laughs> ต้องทำภารกิจก่อน มันไม่ขึ้นให้ มายึดตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ เสร็จแล้วก็มานี่นะฮะ โอเค มันอยู่ตรงโน้นเราก็บินไปเลย วิ่งสูดไปเลย บินยาวๆ skill ก็ไม่มีให้อัพอีก แม่ฟาร์มเยอะเกินจนไม่มีที่ให้อัพแล้ว สองร้อยกว่าเมตร ใกล้ๆนี่เอง บินมาใกล้ๆก่อนแล้วก็ใช้ล่ม โอเค เอาไม่มีลูกระเบิดแล้ว หมดแล้ว sniper ก็หมด ชิบหายแล้วจะใช้อะไรยิงบ้างเนี่ย เหลือแต่ปืนนี้แล้วสินะ โอ้ยไป ปืนนี้ก็ปืนนี้ stealth ได้ไหม ดูก่อนนะ มันมีให้ stealth หรือเปล่า มีหนึ่ง มีสอง มีสาม มีสี่ ไม่รู้ พูดมั่วไปหมดแล้ว มานี่ก่อน เข้ามานี่เลย เอิม เสาอยู่นี่ มีหนึ่ง ถ้าเราไปตรงนี้มันก็ขาดอยู่ตรงนี้อยู่ดี ถ้าเราจัดการไอ้นี่ไปหนึ่ง จัดการไอ้นี่ไปหนึ่ง ไปสอง ไป ไป ไปสาม ปีด มันแจ้งอีกที่หนึ่ง นั่นไง อยู่ข้างบนซะด้วย เฮ้ย ไม่ยังไง ไม่ยังไง แล้วก็ฉีด เออ เออ ไม่ยังไง ยัดเข้าไป หมวกหลุดแล้ว หมวกหลุดแล้ว มานี่ ไอ้นั่นวิ่งไปไหนแล้ว อ่า มา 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 มารอต้อนรับอยู่ มาแล้วอยู่ไหนอะ เอามันไปไหนอะ อ๋อ อยู่ข้างนอก ไอ้ไง <laughs> มันอยู่ข้างนอก มานี่ เออ อยู่ไหนอะ บอกว่ามาจากทางถนน แต่มียานะ เก็บยามา ฟันให้หมดฟันก็ไม่ได้อีก โอ้โห มาดี ยัดกระสุนเข้าไป นี่ไง นั่นแหละ น่าจะโดนไอ้เบิ้มอยู่มั้ง ขว้างระเบิดไป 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 เออ นี่ไง ไม่ตายอีก อืม ไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ย ไม่เหลืออะไรแล้ว ไม่เหลืออะไรแล้ว ตูม เหลืออะไรมั่งตอนนี้ กระสุนก็ไม่เหลืออะไรก็ไม่เหลือสักอย่าง มีกระสุนให้เก็บไหม นั่นแหละ เก็บมา เก็บมา อ่ะ กระสุนแทบจะหมดตัวแล้ว มานี่ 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 เฮ้ย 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 วิ่งไปไหน อ่า หมด อ่ะฮะ เอามาโผล่ไหนวะเนี่ย เอา อ่ะ ยิงให้เลย โชคดีนะเพื่อน <laughs> ยิงปลดปล่อยไปละ มานี่ โอเค มาซื้อของก่อน พวกมันจะฆ่าฉัน เอ่อ ถ้าเรา accept มันก็ต้องทำภารกิจสำรองหรือเปล่า อ่ะ ได้ลูกซองมาแล้ว refill กระสุน แล้วก็ขายของด้วย ขายไม่ได้อีก ทำไมวะเนี่ย อืม <laughs> เออ ขายไม่ได้ไม่เป็นไร ตังค์ก็ไม่มีอีก มันขายไม่ได้เออ พวกนี้มันขายไม่ได้ ของก็เก็บไม่ได้ เออ ไป เอาแค่กระสุนก็พอแล้วมั้ง เสร็จแล้วก็ต้องมานี่ โอเค มีรถไหม พวกนายได้ขับรถมาหรือเปล่า นี่ไง ขอยืมรถหน่อย อือ ไป อะไร มีอีเวนต์อีก โอ้ ไม่เอา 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 เอาไม่ เราซื้อไม่ได้ โอ้ เราไม่มีตังค์ ผมว่าแล้ว ทำไมไม่มีกระสุนมาให้ ตังค์เราไม่มี เราไม่มีตังค์ โอ้โห เหลืออะไรมั่งวะเนี่ย มีกระสุนอยู่เก้าสิบนัด ตังค์เราไม่มี ซื้อได้แค่นี้ โบ๊ะไปก่อน งงงงงง เฮ้ย มันโดนยิงได้ไง นี่ไง นี่ไง มาเก็บกระสุนจากพวกนายก็ได้ มานี่ อะไร อืม รีโหลด มา มาดิ นี่ไง อยู่นี่สอง ลูกซองเหรอ มันเป็นลูกซอง เออ โอ๊ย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 ขึ้นก็ไม่ได้ นี่ไง จะกิ้งไปไหน เหลือหนึ่งคนข้างบน เออกว่าจะได้ เออ เข้ามาในนี้มีพวกกระสุนให้ไหม ลังกระทรงกระสุนอะไรเงี้ย ไม่มีเลยเหรอ เฮ้ย นี่ไง เก็บมา เก็บมา กระสุนไม่มี ตังก็ไม่มี ไม่มีลูกระเบิดอีก มาจากนู่นละ รีโหลดรอ โอเค ไปก่อน ไอ้นี่ไปก่อนเลย ไอ้นี่ด้วย ไหนอีก ไอ้นี่ไม่โดน มาดิ นี่ไง ไหนอีก วิ่งไปไหน โอ้ย ไม่ได้อีก มานี่ มานี่ ไปไหน ไปไหน นี่ไง โนสโคปไม่โดน มาไปไหนแล้ว นี่ไง เหลือตัวเดียว จะมาอีกเหรอ อืม จะมาอีกเหรอ อยู่ไหนอะวิ่งไปไหนอะนะ เฮ้ย ตัวนั้นอยู่ไหนเอาอยู่นี่ นี่ไง กวาดให้หมด โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยกด กดผิด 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 นี่ไง นี่ไง อือ เหลือสองตัว สองตัว นี่หนึ่ง และตัวสุดท้าย ซึ่งอยู่นี่ นี่ไง หมด นะ พี่ ไหนๆเราก็ไม่มีตังค์แล้ว ขอมันนี่หน่อย เก็บจากศพเอานี่แหละ เออมันนี่ มันนี่ มันนี่ ไม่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 เอามันนี่ มันนี่ อ่า เยี่ยม ขนจากหมาไม่ได้ เอาตังค์มา ตัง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  ตังไม่มีของก็เต็มอีก เอามา เออ ทำไมเรามีคราฟเก็บพวก skin ไว้อะ บางตัวเราไม่ใช้ก็ได้นะ เออ loot bag เราก็ต้องใช้กวาง แซมบ้า skin มันมีแถวนี้ปะเนี่ย ไม่มีนะ เอามานี่ ขอมันนี่หน่อย อ่า ขอมันนี่หน่อย ช่วงนี้จนไม่มีของ ขอมันนี่หน่อย อ่ะ เอาของไปขายดีกว่า เอา skin ที่เราไม่ใช้ไปขายดีกว่า ไป อ่าฮะ refill กระสุน ได้แค่นี้จริงๆหรือเปล่าวะเนี่ย อ่า อันนี้ก็ไม่ได้ เอิ่ม <laughs> sell อันไหนไม่ได้ใช้ อันไหนไม่ได้ใช้เหรอ อันนี้ไม่ได้ใช้ ใช่ไหม มาลายัน แล้วก็ skin อันนี้ sell ให้หมด มีสองหมื่นห้า อืม มีเนื้อหมี เนื้อหมีเก็บไว้ดีกว่า อ่ะ refill กระสุนให้หมด โอเค ไป <laughs> ของไม่เหลือแล้ว เออ เดี๋ยวนะ มันก็อยู่ข้างหน้านี่หว่า ขี่มาทางนี้ได้ไหม มีที่ให้เราปีนไหม ตรงเนี้ยมันต้องมีดิ มันต้องมีที่ให้เราปีนสิ ใช่ไหม มี sniper ด้วย ใช่ไหมนะ ใช่ไหมนะ ส่องอะไร ส่องอะไร ขึ้นได้อยู่มั้ง มั้งนะ เก็บมา โอเค พอขึ้นได้ปะเนี่ย มันจะขึ้นยังไงอะ ไม่มีทางไงขึ้นอีกเหรอ เฮ้ยนี่ไง ขึ้นนี่ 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 อ่า รอดชีวิตแล้ว ไม่ต้องเดินไกล หรือมันเดินไกลเหมือนเดิมวะเนี่ย ปีนก่อน ปีน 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 โยนไป โอเค เฮ้ย เฮ้ย วิ่งสูตร กลางร่ม โอ้ ทันอยู่ เกือบไหมล่ะ เฮ้ย ไอ้พวกนั้นตัวอะไรนะ ไม่รู้แต่ ขึ้นมาเลย ปีน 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 เออ ร้องอะไรอ่ะก็ได้กลายเป็นสกินให้เราหรอก แล้วก็ถอยหลัง ไปด้านหน้า ขึ้นมาอีกนิด ขึ้นมาอีกนิด อ่ะ ประมาณนี้ ไป อุ้ย โอ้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 ย ทำไมไม่ถึงวะเนี่ย โยนใหม่ โยนใหม่ ถอยหลัง ถอยหลัง ไปข้างหน้า ชืด โอเค ถึงละ อ่ะ ปีนเมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ย เอ่อ ถ้ำอะไรวะเนี่ย ถ้ำต้องมีทางขึ้นนี่ไง โอ้ ในที่สุด แหม ไม่รู้มาก่อนเลยนะว่าตรงนี้มันต้องเข้า ถ้าไม่เข้าถ้ำนี่ก็ไม่รู้เลยว่าต้องเข้าตรงนี้ อ่า มาแล้ว ไปปิดเสาก่อน อือหือ เอ่อ เดี๋ยวนะ มันมาตรงนี้แล้วไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะ อ๋อ บันได มองไม่เห็น อ๋อ ขึ้น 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 โอเค มีหนึ่ง นี่ไง ยิงไปเลย โนสโคป ฟัน อะไร ใครเห็นอะไร อ๋อ มีคนเห็น เห็นก็เห็นไปดิ เห็นก็เห็นไปดิ ขึ้นมาก่อน เออ นี่ โอเค แล้วก็มานี่ โดดข้ามมานี่ เยี่ยมไปเลย นี่ไง มีอีกเหรอ หมดแล้วนะ มานี่ ขึ้นนี่ มาตรงนี้ กระโดดมานี่ แล้วก็ดูที่มันอยู่ไหนไว้นั่นน่ะ มันขึ้นสีแดงแต่ไม่เห็นคนน่ะ เออช่างมันนะ ทำของเราให้มันเสร็จก่อน โอเค ขึ้นมา แล้วก็ แล้วก็มานี่ มุดหรือเปล่า ใช่ โอ้มานี่ แล้วก็มานี่ ขึ้นนี่ โอ้ย อ๋อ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 อะไรเนี่ย เอา เอาบินเฉย โอ้ย ต้องขึ้นใหม่อีก ลำบากอีก อ่า มาใหม่ โดดดีๆนะ แม่วิ่งสูตรโดดไปข้างล่างเลยนะ ใจเย็นๆ แม่นี่ก็จะใช้วิ่งสูตรตลอดเลย เก็บมา เยี่ยม ปิดเครื่องเลย อือทุบทิ้ง ดึงออกมา เครื่องที่สิบเหลืออีกเจ็ดเครื่องนะฮะโอเค เรียบร้อย เก็บมา ได้ปืนอะไรมาก็ไม่รู้ ปืนใหม่แล้วนะ อ่า เปิดแมปเรียบร้อย ต่อไปก็ไปหามีตานะฮะ